คุณซิ่ง คุณซิ่งนะครับ ปลายนิ้วนะปลายนิ้ว สวยครับเฉลยตัวนี้สวยนะ สวยเฉลยเสียงดีมีคารมนะครับ นี่ เจ้าชวนชมนะครับวันนี้กับเจ้าชวนชม ลง ลงแล้ว ครับเรียบร้อยนะครับ เสียงดีมีคารมนะครับ เป็นเสียงออกกลางๆนะครับ น่าจะเพราะว่าอยู่แถวโซนนี้นะครับ เป็นเฉลยรวมของค่ายที่ต่อรวมๆกันมานะครับก็ สามสามสอง เฉลยรวมครับสามสามสอง ฉลาดครับตัวนี้ ส่วนมากจะลงข้างหลังครับผมก็แปลกเหมือนกัน ลงแต่ข้างหลัง นี่ครับ ปิดกล้องก่อนครับ นี่ครับ สังเกตกล้องครับ สิบห้านาทีเองครับ ไม่ตัดแน่นอน ชวนชมครับชวนชม กล้องไม่ตัดแน่นอนครับ สิบกว่านาทีนะครับ นี่ครับสิบห้าสิบเจ็ดนาทีไม่ตัดแน่นอน มาฐานครับชวนชม ส่วนมากลงข้างหลังครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวล่วง เดี๋ยวเอาขาตั้งกล้องมาด้วยลำบาก นี่ครับการติด ดูเองครับ ติดนิ้วนะครับติดนิ้ว คุณซิ่งรุ่นแม่นายสายโมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ไม่มีหลุด นี่ครับ นิดเดียวครับติดนิ้ว ออกต่อตอนเช้าครับแป๊บเดียวนะครับกับชวนชมนะครับ มาฐานครับก็จะเป็นตัวหลักของค่ายนะครับก็ เป็นลูกของมีชัยนะครับลูกของมีชัยก็จะเป็นมา ก็จะมาเป็นตัวแทนของมีชัยนะครับ ต่อไป ก็จะเอาต่อพระเนียดต่ออะไรด้วยนะครับก็ดูก่อนนะครับถ้าไม่มีนกพระเนียดก็จะเอาเล่นพระเนียดด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้สวยครับตัวนี้ ติดกับหม่อมแก้วนิดๆนะครับ นี่ครับ อาเตอร์อะไรสวยนะครับน่าจะเป็นสองกุกนะครับเห็นมันโยนได้ยินเสียงมันโยนอยู่แถวนี้นะครับ นี่ลายสวยๆเลยนะครับ ดูกันชัดๆไปเลยนะครับ แถวบ้านผมมีคารมอยู่แล้วนะครับ ไม่มากก็น้อยครับ นี่ ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับนี่ครับบรรยากาศ ของทุ่งท้องนาครับ มันจะอยู่แถวนี้แหละครับมันก็จะบินลงมาครับ ยังมีอีกเยอะนะครับ แป๊บเดียวแผ่นหลังบินลงครับมันเห็นกันก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ สามสามสองครับส่วนใครที่ถูกใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วคุณจะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ต่อไปนะครับคลิปต่อนกเขาใหญ่กับเก่งคนเมืองแพร่นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับขอบคุณครับ